กรอบหน้าไม่ชัดบอกลาเหนียง งบแค่หลักสิบทำตามนี้เลยโบเลือกใช้ Rojukiss Face Eye Neck Serum เป็นเซรั่มยกกระชับกรอบหน้า ตึงทั้งหน้าตาคอ แถมพี่หนุ่มนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย อยากดูอ่อนกว่าวัยต้องใช้ Rojukiss รุ่น สามสิบ เอ็กซ์ และเซรั่มตัวนี้นะคะยังมี PDRN ที่ฉีดฟื้นฟูผิวเด้งผิวด่วนในคลินิกความงามที่เป็นนิยมอย่างมากทั้งในไทยและก็เกาหลี พร้อมสารพลังนะคะ สามสิบ เอ็กซ์ คอลลาเจนให้คอลลาเจนแบบสูงสุด อายุเข้าเลขสองแล้วไม่ต้องรอให้มีริ้วรอยก่อนแล้วค่อยใช้นะคะทุกคน เพราะตอนนี้นะคะ สามารถใช้ได้เลยทั้งหน้าตาคอตึงกระชับได้ภายในสัปดาห์เดียว step ที่สองนะคะโบจะใช้ Rojukiss Face Eye Neck Cream นะทุกคน บอกเลยว่าใช้คู่กันเนี่ยเห็นผลเกินคาด อย่าปล่อยให้หน้าตึงแต่คอเหี่ยวนะ ครีมที่ดีที่สุดของ Rojukiss เหนือไปอีกขั้นกับครีมทาหน้าตาคออัดแน่นด้วย สามสิบ คอลลาเจนอิลาสตินเปปไทด์วิตามิน ผิวตึงเด้งกระชับต้านแรงโน้มถ่วง และมีการทดสอบจากทางคลินิกแล้วว่าตึงทั้งหน้าตาคอ บอกเลยว่า confirm เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
คือเห็นพี่หนุ่มกรรชัยใช้ด้วยนะคะ ก็ยิ่งมั่นใจเลยว่าใช้แล้วก็เห็นผลยิ่งแบบว่าเหนียงอย่างเงี้ยทุกคน หรือแบบว่าริ้วรอยนะคะ บอกเลยว่าซองนี้เอาอยู่แน่นอนริ้วรอยพอเข้าเลขสองแล้วก็กังวลมากๆเลย ต้องซองนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย แล้วก็เริ่มแบบว่าอายุมากขึ้นก็อย่าลืมนะทุกคนหาเซรั่มแล้วก็ครีมบำรุงกันด้วยนะคะ